สวัสดีจ้า วันนี้เป็นวันหยุดละ เป็นวันอีสเตอร์ เป็นวันที่พระเจ้ากลับมาเกิดใหม่เนาะ ที่โบสถ์ก็มีงานอะไรเงี้ย วันนี้จ้า Yukontorn จะมาพูดถึง สมุดเล่มนี้มันมีตำนานก็คือว่าจริงๆแล้ว Yukontorn เรียนภาษาโปรตุเกสมาตั้งนานนานแล้ว แต่ว่าก็ไม่เคยพูดถึงความยากง่ายของภาษาโปรตุเกสในแต่ละจุด แต่จุดที่ Yukontorn จะมาพูดถึงวันนี้ก็คือ จุดของคำกริยาซึ่งยากมากคือต้องจำอะถ้าจำไม่คือไม่มีวันจำหมดอะขนาดคนบราซิลยังพูดผิดเลย โอเคนะ Yukontorn เริ่มเรียนจริงๆ Yukontorn มาที่ประเทศบราซิลเนี่ย เมื่อปี สองพันแปดอะนะ แล้วก็มาเรียนภาษาโปรตุเกสเนี่ย ก็คือเรียนที่โรงเรียนอะนะ ใครอยากรู้รายละเอียดอะไรถามไว้ด้านล่างเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะตอบให้ โอเค เรามาดูกันเลยว่าอะไรยากที่สุดของภาษาโปรตุเกส Yukontorn คั่นไว้แล้ว ก็คือว่า คำ มันก็คือ คำกริยานั่นเอง คำกริยานี่นะ การหมุนอาลำดูรู้จักคำสรรพนามมันก่อนละกัน สรรพนามเนี่ยแยกออกเป็นหกกลุ่มเห็นปะ ก็คือว่า eu ก็คือฉัน ฉัน อย่างเช่นคำว่า cozinhar แปลว่า cook ก็คือทำกับข้าวนั่นเอง ฉันทำกับข้าวต้องลงท้ายด้วย o คุณคำนี้อ่านว่า tu นะ tu เนี่ยไม่นิยมใช้ในประเทศบราซิล แต่นิยมใช้ในประเทศโปรตุเกส โปรตุเกสเลยนะคำนี้ você ก็แปลว่าคุณ แต่บราซิลเนี่ยนิยมใช้คำว่า você ซึ่งแปลว่าคุณมากกว่า tu Ele แปลว่าคุณผู้ชาย Ela แปลว่าเขาผู้หญิง Nós แปลว่าพวกเรา Vós เป็น plural ของ vós เป็น plural ของตัวนะ plural ก็คือพหูพจน์ เป็นพหูพจน์ของคำว่าคุณก็คือคุณเยอะๆอะ <laughs> Vocês อันนี้ก็เป็น plural ของ você อีกทีหนึ่ง แล้วก็ eles ก็เป็น plural ก็คือเขาผู้ชายหลายคนผู้หญิงหลายคน โอเคนะ ดูให้ดีๆนะจ๊ะ กฎของอันนี้ไม่ต้องจำนะ หมายความว่าให้คุณรู้ไว้ว่าสิ่งนี้ในภาษาโปรตุเกสเป็นสิ่งที่ยากที่สุด ถ้าคุณตั้งใจจะเรียนภาษาภาษาโปรตุเกสภาษาโปรตุเกสจริงๆ คุณก็ต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ยากอะไรคือสิ่งที่ง่าย สิ่งที่ยากคือ R verb นะ คำกริยาจะมีลงท้ายด้วย ar จะมีลงท้ายด้วย er แล้วก็ลงท้ายด้วย ir และ or ก็คือว่าลักษณะของการเปลี่ยนเนี่ยคือจะเปลี่ยนถ้าเป็นลงท้ายด้วย ar เนี่ยคำแรกจะเป็น o แล้ว tu ก็จะลงท้ายด้วยอย่างนี้เห็นยัง โอเค มันจะมีทะ present อ่านว่า present กับ passado อันนี้คือ present กับอันนี้คือ past โอเคนะ อย่างลงท้ายด้วย a ประมาณนี้ อันนี้แปลว่าอันนี้คือคำว่าทำกับข้าว อันนี้คือคำว่าเล่น โอเคนะ แบบที่สองก็คือ เดี๋ยวเลื่อนมาหน่อย แบบที่สองก็คือ อันนี้ลงท้ายด้วย er เห็นไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ คือลักษณะการท่องก็จะท่องว่า eu como tu comes เออเดี๋ยวจะท่องให้ดู Eu como เอ้ย อันนี้ correr เอาคำว่า bebe ข้างไหนอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะไอ้คำว่า comer เนี่ย คือเวลาท่องก็ท่องงี้ Eu bebo, tu bebes, você bebe, nós bebemos, vós bebe, beba, bebes, vocês bebem ก็มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วคำสังเกตไหมโอ้ดูดิ มันก็จะแตกต่างนะ คือแบบไม่เหมือนกันนะดังนั้นคำนี้เป็นคำที่ยากที่สุดแล้ว อันนี้เป็นกรณีที่สามก็คือ ลงท้ายด้วย ir เห็นไหมมันก็จะแตกต่างกัน อันนี้Yukontornก็แบบ <laughs> ตั้งใจเรียนเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เคยจำได้สักที ดังนั้นเนี่ย สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ยากที่สุดในภาษาโปรตุเกส ขอให้ทุกคนเนี่ยเเวลาได้อันนี้ verb ที่เห็นตัวนี้เขาเรียกว่า infinitive infinitive ก็คือ infinitive นั่นเองก็คือแบบเป็น verb pure นะ วิธีการใช้ไม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าใช้ยังไง เอาเป็นว่าจำ verb ตัวนี้ไว้ แล้วก็จำแค่ eu พอ โอเคป่ะ ตัวอื่นเนี่ยนะ ถ้าไม่รู้จริงๆให้ใช้ verb ตัวนี้ใส่ลงไปแทน ถ้าไม่รู้นะ แต่ถ้าสมมติคุณหาจาก Google Translator อย่างเงี้ยมันมันจะได้เลย มันจะได้คำที่แบบสมบูรณ์ออกมาเลย โอเคปะแบบที่แบบที่สามยังอยู่แบบที่สามนะ โอเคปะคิดว่าทุกคนคงรู้แหละว่ามันยากขนาดไหน เห็นปะนี่ verb แค่หนึ่งตัวนะ ดูดิ มันมีมากมายขนาดนี้ โอเค หวังว่าทุกคนคงเข้าใจมีอะไรถามไว้ด้านล่างเลยนะจ๊ะสวัสดีจ้า.